นะผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ในคุณของพระรัตนตรัย นะได้ทำบุญเนื่องในวันที่1 กันยายน 2564 โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ พระอาจารย์มหาอดิศักดิ์อุปวัฒโน ปริญญาธรรม9ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ ปารภ นาทำบุญคล้ายวันเกิด 47 ปี เพื่อเชิดชูบูชา
มาหา เดี๋ยวอาจารย์มหาดิศักดิ์นิมนต์ท่านอีกก่อน จังเอาภาพมัน <laughs> อ้าวคณะสงฆ์ญาติโยมคุ้มบ้านกระบอก อันนี้คล้ายวันเกิดเด้อทุกผู้ไทยไปทั้งพุ่นล่ะ อันผู้ไทยก็ไปจักทีบจักแดน <laughs> นอนมันก็ได้เนี่ยได้โยมนะพุ่นมันก็ดีกว่าตัวล่ะ หลวงตาในนามคณะสงฆ์เด้อมอบผ้าไตรจีวรไตรพิเศษ เด้อถวายอาจารย์มหาดิศักดิ์คล้ายวันเกิด เด้อ ได้แล้วเราไปนุ่งรถไหน ใส่ผ้าสังฆากับจีวรแล้วก็ลาดโอกหล่นเด้อ อ้าวพร้อมกันสาธุเด้อ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิมนต์ตัว
นาพระอาจารย์มหาดิศักดิ์อุปวัฒโน นาปารภทำบุญคล้ายวันเกิด นาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็นึกถึงอุปการะคุณของคุณพ่อสะอาดแม่อำพรมีแก้ว นาพร้อมญาติญาตินาที่ให้การอุปถัมภ์เลี้ยงดู ตลอดถึงครูบาอาจารย์ นาได้มีเมตตาธรรมนาให้เข้าสู่ พระธรรมวินัยเพราะฉะนั้นท่านทำบุญคล้ายวันเกิด ได้น้อมถวายชุด โซฟาไม้ประดู่หนึ่งชุดจำนวน 20,000 บาท และก็ถวายเป็นค่าภัตตาหารน้ำปานะ 5,000 บาท และก็คุณโยม โยคีสิริยันศิรัญญา ปาปะเกญาติธรรมจากประเทศรัสเซีย ก็โอนจตุปัจจัยมาร่วมบุญ ใครวันเกิดพระอาจารย์มหาดิศักดิ์ด้วยเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร 10,000 บาท รวม จตุปัจจัยที่ทำบุญเนี่ย 35,000 บาทเราท่านทั้งหลายอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันเด้อสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ นอกจากนั้นก็ญาติธรรม ได้ทำบุญร่วมด้วยเนี่ยคุณพ่อเทียมคุณแม่บังออนทงศรีพร้อมลูกหลาน อุทิศให้พ่อโจมแม่ป้องหอมหวน นายไก่สอนทงศรี ร่วมบุญด้วยเนี่ย300 บาทอนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ พ่อดาวบ้านสีฐานบริจาคร่วมบุญด้วยเนี่ย200 บาทหมอนหนึ่งลูก นางเกสรพวังทำบุญทุกอย่างภายในวัด100 บาท นะนอกจากนั้นก็ พระยุทธนาประสันนจิตโตพร้อมญาติญาติทำบุญไขวันเกิด นะพระอาจารย์มหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนร่วมบุญด้วยนี่101 บาท นะนอกจากนั้นก็ นางสุภาพรคุณสิทธิ์สิริพร้อมครอบครัวทำบุญไขวันเกิด นะ9 กันยายนถวายสร้างเสนาสนะ500 บาทแม่ชีบุญ แม่ชีเรียมปิตพรม100 บาทแม่ชีประยงธรรมวงศ์60 บาท แม่อุดรตะสุวรรณ100 บาทแม่ชวีวรรณาเมียด100 บาทนางสาวจุฑามาศกจิวผา110 บาทอันนี้ร่วมบุญไขวันเกิดพระอาจารย์มหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนิพพานะปัจจโยโหตุ แม่ชีธัญนันตรุวรรณ160 บวก 1 บาทเป็น161 บาทแม่ชีกิบนวลแย้ม100 บาทแม่ชีคำดีสุพิษ100 บาทรวมบุญไขวันเกิดพระอาจารย์มหาอดิศักดิ์ นอกจากนั้นก็แม่ชีกนิกาประดู200 บาทพระยันยง สมาจิตโต100 บาทหลวงปู่บุญเชื่อมปุญญาธโร100 บาทพระอาจารย์บำรุงวิชาธโร150 บาทพระอาจารย์สุนันท์สุมังคโล200 บาทแม่ตุ้ยสิทธิการ100 บาทนายอุเทนเนินทราย100 บาทคุณวิชัย คุณวิไลวันมีแก้วนี่ 1,000 บาทพ่อสวัสดิ์แม่วันนี้บ่อสุข100 บาทแม่ลำไยบุตรจันทร์100 บาทพ่อปารม แม่นวลตรุวัน100 บาทนายธนกิจ อินตะโคตร120 บาท นะพระอาจารย์ท่านคลองผ้าเสร็จแล้วเนาะสาธุพร้อมกัน สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นะคงจะพร้อมเนาะต่อไปจะได้เข้าสู่พิธีการ นะจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะบูชาดอกไม้น้อมจิตน้อมใจเด้อ ต่อไปก็ขอกราบอาราธนาพระอาจารย์มหาอดิศักดิ์อุปวัฒโน เปรียญธรรมเก้าประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อ นะได้จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบอาราธนาครับผม
เตรียมเด้อค่ะ แสงเทียนส่อง2,000 ปี ที่พอจุด ไฟ จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง2,000 ปี ที่พอจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ถ่ายถอนภาวนาพาพ้นไป แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำสู่ จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ คู่ โลกา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอบูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่สอนลม พวงข้า ปานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ กับดอกไม้ กับไว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้าเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มายังพันเต วิสุงวิสุงลาคานา ติสรเน นะสา ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยมปี มายังพันเต วิสุงวิสุงลาคานาทายา ติสรเน นะสา ปัญจ ศีลา นิยา จามา ตติยมปี มายังพันเต วิสุงวิสุงลาคานา ทายา ติสรเน นะสา ปัญจ ศีลา นิยาจามา
ญาติโยมทั้งหลายทุกฝ่ายเด้อ จากนี้ไปให้สำรวมกายสำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามแล้วก็มีความสุขตราบเท่าชรา เพราะฉะนั้นตั้งจิตตั้งใจนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ สมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
สาธุอามาพันเต ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันต
สาธ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสิลังวิโส
ุ
ทะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ